คนที่น้ำหนัก 60 มีกล้ามแต่ตัวเล็กเนี่ยมีโอกาสที่พัฒนาจนแรงเยอะกว่าคนที่ตัวใหญ่แต่อ้วนหนัก 70 ได้ไหมภายใน 3 เดือนน่าสนใจนะครับ เรามาลองคิดไปพร้อมกันเนาะนะครับลองแบ่ง 2 กลุ่มเลยแล้วกัน สมมติเราเป็นนักวิจัยแล้วเอาคนมา 200 คนนะครับ กลุ่มที่1เนี่ยเป็นคนกลุ่มที่ตัวเล็ก lean นะอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างมีไขมันอาจจะ chubby นิดนึงนะครับแล้วก็ ตัวใหญ่นะมีน้ำหนักตัวเยอะนะครับสองกลุ่มเนี้ยถ้าเราให้เขา train จริงๆจังๆเนี่ยนะครับเราจะถามว่าคนกลุ่ม A ก็คือกลุ่มตัวเล็กมีกล้ามเนี่ยจะสามารถแข็งแรงสู้กลุ่มที่ 2 ได้ไหมคำตอบคือได้แน่นอนภายใน 3 เดือนนะครับแต่มันมีปัจจัยต่างๆ ที่เราต้องคำนึงคืออะไรป่ะ ถ้าเกิดว่าคนตัวเล็กฝึกจริงจังมากๆนะครับแล้วฝึกถูกวิธีเนี่ยเขาจะแข็งแรงขึ้นแน่นอนนะครับภายใน 3 เดือนนะ strength training สามารถแข็งแรงขึ้นได้ในระยะสั้น ถ้าเกิดเราเปลี่ยนคำถามเป็นแบบกล้ามใหญ่ได้ไหม 3 เดือนกล้ามมันไม่ได้ใหญ่ไงนะครับแต่ 3 เดือนเนี่ยการปรับตัวเชิงนะครับระบบประสาทและเรื่องของการใช้งานของกล้ามเนื้อมันทำได้ให้แข็งแรงขึ้นนะครับดังนั้นตอบว่าทำได้ แต่มันในวงเล็บคืออย่างนี้ มันต้องดู 2 กลุ่ม เราไม่ได้ดูแค่กลุ่มเดียวนะครับไอ้กลุ่ม B อ่ะกลุ่มที่เขาตัวใหญ่แล้วอาจจะอ้วนเนี่ยนะครับเราต้องดูว่า 1 คือเขามีระดับความฟิตเท่าไหร่อยู่แล้ว สมมุตินะ ถ้ากลุ่มเนี้ยเขามีระดับความฟิตแบบ basic มากเลยเนี่ยอันนี้โคตรง่ายเลยนะครับคือเป็นแค่คนตัวใหญ่เฉยๆอะที่ไม่ได้เล่นกล้ามไม่ได้ซ้อม strength training นะการฝึกแค่แบบ 2 เดือน 3 เดือนนี่คือแบบแน่นอนอะคุณจะทะลุนะครับคุณจะสามารถแข็งแรงทะลุเขาได้ เช่นจะวัดจาก bench press วัดจาก squat วัดจาก deadlift แล้วแต่เลยนะครับแต่ถ้าไอ้คนกลุ่มที่2เนี่ยคนกลุ่มตัวใหญ่เนี่ยดันเป็นคนที่มีพื้นฐานแบบเล่น weight อยู่แล้ว แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยโอเค มันก็อาจจะทำได้แค่แบบเทียบเท่าระดับหนึ่งนะครับอาจจะแบบขึ้นมาใกล้เคียงกันได้เพราะอะไรเพราะเขาก็มีการฝึกมาแล้ว แต่สิ่งที่หลายคนอ่ะคาดไม่ถึงคืออะไรว่ามนุษย์เรามันมีสิ่งที่เรียกว่า law of diminishing return อยู่เคยได้ยินไหม เวลาเราทำอะไรช่วงแรกมันจะได้ผลเร็วใช่ไหมแล้วมันจะเริ่มนิ่ง ดังนั้นเนี่ยคนกลุ่มที่เขาเริ่มมาก่อนเราอะนะครับเขาก็จะแบบมีการพัฒนาที่แบบฟึ่มแล้วก็แข็งแรงขึ้น จากนั้นเขาก็จะเริ่มเจอเพดานนะครับ การที่เราเริ่มที่หลังเขาเนี่ยเราก็จะไล่ทันเขาในช่วงระยะแรกนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมาเจอเพดานใกล้ๆกัน แต่เพดานของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมแล้วคนที่เขาน้ำหนักตัวใหญ่กว่าเราสูงกว่าเรานะครับก็อาจจะมีเพดานที่สูงกว่าเราก็ได้ดังนั้นตรงเนี้ยเราอาจจะเทียบเข้าเขาได้ แต่อาจจะไม่ได้แซงเขาได้ภายใน 3 เดือน ถ้าอยากจะแซงให้ได้อาจจะต้องใช้เวลานานกว่านั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องวิเคราะห์นะครับ มีข้อหนึ่งก็คือเราไม่ได้ระบุความสูงนะครับ มันดันคละความสูงกันนะครับ นั่นหมายความว่าคนที่อ้วนกับตัวใหญ่นะมันจะมีทั้งตัวใหญ่แบบสูงด้วยตัวใหญ่แบบเตี้ยด้วยถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาความสูงเท่ากันเป๊ะเลยเนี่ยนะครับ สมมุติว่าสูงสัก 170นะครับ สูง 160 170 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วกลุ่มหนึ่งผอมกลุ่มหนึ่งอ้วนเนี่ยนะครับ แน่นอนกลุ่มที่ผอมอะ train ไปถึงจุดหนึ่งนะ มันแซงได้แน่ๆนะครับ ถ้าเกิด train ถูกวิธี ถ้าอยากจะ train ให้แซงคนที่อ้วนแต่ตัวใหญ่ได้เนี่ยนะครับ แล้วเอาแค่ความแข็งแรงอย่างเดียวนะครับ มันไม่สามารถที่จะแข็งแรงพร้อมกันหมด ทั้งตัวได้ เพราะอะไรว่าการที่คุณจะแข็งแรงพร้อมกันหมดทั้งตัวเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่นะคุณต้องฟอร์มในการออกกำลังกายท่าออกอะไรพวกนี้นะครับทักษะมันต้องค่อยๆมันก็ต้องฝึกนะครับซึ่งมันจะกระจัดกระจาย ผมแนะนำว่าให้คุณเลือกว่าคุณจะแข็งแรงด้านไหน ยกตัวอย่างนะถ้าคุณอยากจะยก weight หนักกว่าเขาเอาท่าหนึ่งเลยนะครับเอาท่าเดียว 3 เดือน ไม่ได้บอกว่าเล่นท่าเดียว 3 เดือนนะแต่เน้นท่าเดียว 3 เดือนนะครับแต่ท่าอื่นก็ยังเล่นแต่ว่าเราจะเน้นเก็บสถิติท่าเดียวเป็นหลักนะครับเช่น bench press อะไรเงี้ยนะครับแน่นอนอย่างเงี้ยคุณจะทะลุเป้าได้2นะครับคือสิ่งที่คุณควรทำเนี่ยคือบางทีคุณอาจจะไม่ได้อยากจะแข็งแรงในเชิงของแบบยกเวทสู้กับเขาแต่คุณอาจจะอยากจะสู้กับนักเลงนะครับที่เคยมาแกล้งเราหรือเล่นกีฬาต่อสู้นะครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องคิดให้ออกว่าการแข็งแรงของคุณเนี่ยมันเอาไปใช้ยังไงยกตัวอย่างผมเล่นกีฬา BJJ มาเล่นพวกมวยปล้ำอะไรพวกนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราเจอคนที่หนักกว่าเรา10กิโลเนี่ยจริงๆ อันนี้เล่าจากประสบการณ์ตรงเลยนะถ้าเจอไอ้หนักกว่า10โลแล้วมันเป็นหนักกล้ามเนี่ยโอกาสสู้ได้อะด้วยแรงอย่างเดียวน้อยมากนะครับเพราะมันก็ฝึกมาเหมือนกันมันก็ต้องไปสู้ด้วยทางอื่นแทนเช่น speed ความอึดนะครับเทคนิคถูกป่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมี เป้าหมายที่จะเอาชนะคนที่ตัวใหญ่กว่าและอ้วนน่ะด้วยการเอาไปต่อสู้นะครับคุณก็ต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าคุณจะใช้แรงอย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้เพราะเขามีความได้เปรียบเชิงน้ำหนักอยู่นะครับทั้งหมดเนี่ยหวังว่าจะเป็นการวิเคราะห์ที่ได้ความรู้ใหม่นะครับเราไม่ได้ตอบแบบว่าได้ไม่ได้แต่เราตอบว่ามันได้ในกรณีไหนบ้างก็ลองเอาไปทำดูถ้ามีคำถามก็เมนเข้ามาครับ